อ่ะอ่านละหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผม
เอ้ยนี่
นี่อยู่ผมบอสเตฟลี่ครับผม วันนี้เราจะไปพัทยากัน แต่ไม่รู้ทำไรจริงๆพี่ปอนจะไปส่งขึ้นรถทัวร์จริงๆเราไม่ได้ขับรถเก๋งไว้นะ เราไปนั่งรถทัวร์เฉยมีโบสเดอะเฮียแล้วก็มีเติ้ลนะครับผม จริงผมไปทำเป็นขี่ไงแล้วก็เอาไอ้เติ้ลไปด้วยเสร็จแล้วเติ้ลไปอยู่นู่นไปห้องไปห้องขี่ปั๊บมันไม่มีใครอยู่บ้านไงเติ้ลเลยลากไอ้โบ๊ทไปด้วย ไปมาทั้งหมดไป3 คนแต่ทริปนี้น่าจะไม่มันเรียกว่าทริปป่ะเพื่อนช่วงลากเพื่อนไปเที่ยวเดี๋ยวดูกันว่าเราไปนู่นเราจะมีอะไรทำนะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บไปเรื่อยแล้วกันนะครับผมมันไม่เชิงวิดีโอ vlog อะไรเท่าไหร่นะวิดีโอชีวิตประจำวันของวัน
วันว่างๆวันชิวๆ
โอเคผม นั่นแหละเดี๋ยวเราไปขึ้นรถทัวร์กันดีกว่า
ไอ้ชะ
เห็นมอไซค์อยากขับรถไปบ้างวะปกติเราพัทยาเรานี่แบบขับรถตลอดเลยนะ
เออ
รอบนี้เรานั่งต้องนั่งรถไปตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะครับ
เราอยู่ประเทศไหนครับ
ประเทศอินโดนีเซียครับ
ประเทศบางนา อ๋ออินโดนีเซีย
ใช่เนี่ยเติ้ลตากล้องครับผมที่จะไปประเทศญี่ปุ่นกับเราต่อไปครับผม
แล้วผม ไปเกาหลีครับ
ไปแคนาดาต่อเลยเราแยกกันแล้วคนละประเทศ
คนละประเทศรวยเกิน
รวยนะ รวยเกิน
รวยเกิน คือผมบอกเลยครับว่าเกาหลีนี่แบบหน้าบ้านผมอะครับ
ทำไมครับปากซอย
ปากซอยครับโอ้โหใกล้ใกล้
อ๋อร้านอาหารเกาหลี พูดอะไร
ขอบคุณครับนี่ได้ตั๋วแล้วตั๋ว3 คน
ไม่40
คนละเท่าไหร่นะ
50 กว่าเมตร108 บาท
108 บาท
ก็ประหยัดกว่าที่เราขับรถไปนะ
ใช่เรา
เราขับรถไปก็คนละ400
คนละ400เหมือนรวยเวนเรานั่งไปกี่นาทีถึงวะครึ่งชั่วโมงนึงวะ
ชั่วโมงครึ่งบอลเนี่ยกูเคยนั่งรถตู้คือชั่วโมงครึ่งอ่ะหรือไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งเฮ้ย ปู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 ไทยตัวใหญ่ไม่โต
ปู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 ไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โต
อย่าลืมนะครับไม่มีโฆษณาครับ
เอาปะไปนั่งกินเล่นกัน
ขนมปูไทยนี้โอ้โหได้ข่าวว่าอร่อยมากเลยนะครับเติ้ล ขนมปูไทยนี้ได้ข่าวว่าอร่อยมากเลยนะครับ
ถ้าโฆษณาจะอร่อยกว่านี้ครับ
นั่งหน่อย นั่งก่อนนะ
เออ
ไม่ว่ากัน ผมตอนนี้เราอยู่พัทยาแล้วลงผิด
มันก็ไม่เชิงผิดหรอก
จริงต้องไปลงท่ารถจริงมันก็ทางเข้าซอยหน้าบ้านน่าจะประมาณ5 กิโล
5 กิโล
5 กิโลเอง
ไกลนั่นน่ะ
ไกลนะแต่เราคุ้นทางไง
อืมรู้ทาง
แล้ว ใช่ไหมเราก็ไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่เติ้ลจะได้บ้างที่เรากินหน้าปากซอยอ่ะ
อ่ะ อ่า
ก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยไปกินโอเด้งดีกว่า นี่แหละครับการที่เราไม่เอารถมาเองเราเลยต้องเดินเขาบอกว่านั่งรถจากตรงนี้เข้าบ้านอ่ะคนละ150
อ่ะ
ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ตังค์เราไม่ค่อยมีไอ้โบอสเอาไปเช่าสตูใหม่แม่งก็เลยแบบอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดมึงคิดดูแล้วกันคน150พวกเรายังประหยัดเลย450 บาทเรายังไม่ยอมจ่ายเลยเราเลยต้องเดินกัน
ได้กี่กิโล
เอาจริงนะ 500นี่ผมทำได้เยอะนะผมซื้อ skin ใหม่มูลาดก็ได้ผมซื้อนู่นก็ได้โอ้โหซื้อ DRC ตัวใหม่มาเล่นก็ยังได้
จริงเราเผาผลาญเลยแคลอรี่ช่วงนี้อ้วนช่วงนี้อ้วนเลยต้องเดินต้องเดิน โอเคเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆแล้วกันถึงบ้านแล้วค่อยว่ากัน โอ้ยไอ้เหี้ยขาอ่อน
ก็โอเคครับผม เราได้บารมีคุณแม่บุยช่วยไว้นะครับทำให้เรามีกระบะนั่ง <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปที่บ้าน
จริงๆเมื่อกี้เราเดินมาเกือบถึงนี่แล้ว
เราเดินมาไกลมากเลยเว้ยแล้ว
เสร็จแล้ว <laughs> ถามทางเขาผมก็เดินเลยมาไกลแล้ว
ก็คือเมื่อกี้
ก็ต้องเดินย้อนไปอีก
แม่บุยบอกว่าให้ไปรอที่โรงแรมสตาร์ ผมก็เลยเดินหาด้วยแล้วก็หาไม่เจอก็เลยเดินแล้วแบบเหมือนกับแบบช่วงที่กำลังมองอยู่เดินคุยกันไงเพลินไม่ได้มองทาง
การ
เลย
ที่ไม่เอารถมา
เลยปุ๊บนี้ไปถามทางเขาพี่ครับโรงแรมสตาร์ไปไหนอ๋อน้องเลยไปแล้วครับโอ้โหชิบหายเดินวนกลับครับแต่ดีเจอพี่คนนี้พอดีเขาเลยจอดรับพอดีรอดไปนะฮะก็ very good
วันนี้ก็จะไปตกไอ้นี่เราอยู่ที่ชลบุรี
ครับพัทยาไหม
พัทยา
พัทยา
วันนี้เราจะไปตกหมึกกับเติ้ลกับบิ๊กสี่คนนะครับตอนนี้เป็นเวลากลางคืนไม่เชื่อเติ้ลดูนี่
ครับผม
เดี๋ยวนี้เราจะเอารถไปนะครับผมแต่ไม่ใช่รถคันนี้นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่รถคันนี้
เราจะเอารถคันนี้ไป
คันนี้ครับโอ้โหตัวแรงนะครับตัวแรง
คันนี้นะครับมีเล่มนะครับมีเล่มทุกอย่างครบนะครับข้างๆมีอยู่ข้างในนะแต่เราเอาคันนี้ไปคันนี้วิ่งได้มันเท่าไหร่บิ๊ก
70
70นะครับ
บอกยี่ห้อด้วย
วิ่งแรงจน fairing หลุดอะครับรถรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นผ่านสงครามโลกนะครับผมรถปลดประจำการแล้ว
คุณปลดประจำการ
นะฮะเกิน7 ปีแล้วเกิน5 ปีแล้วรถมอเตอร์ไซค์ปลดประจำการแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปตกหมึกกันดีกว่าไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้จะได้หมึกหรือเปล่านะแต่เรามาดูกันว่าถ้าได้หมึกก็ดีนะครับผมโอเค
ทำซาชิมิซาชิ
โบ๊ทตัวนี้โบ๊ทจะอยากกินหมึกสดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้หมึกหรือเปล่านะเราไปตกริมสะพานเนี่ยไม่ได้ตกบนเรือนะอย่าบนเรือไว้
มิปลาหมึก
EP หน้าตอนที่เราจะไปออกเรือแล้วกัน
โอเค
วันนี้เราแบบงบประหยัดตกข้างสะพานไปก่อน
เราตกชิวๆ
โอเคผมเดี๋ยวเราไปที่ไหนบิ๊ก
ชิวๆ
พัทยา
เอารู้พัทยาอยู่พัทยาสิไปริมสะพานสะพานตกปลาโอเคสะพานปลาผมโอเคไปกันดีกว่า เราตกตรงที่มันมีไฟเพราะเราจะได้ล่อหมึก แล้วก็ไฟที่ดีคือไฟสีเขียวเดี๋ยวเราตกแถวสะพานเลยแหละให้มีไฟหมึกมันชอบมาเล่นไฟ ตอนนี้เราเตรียมเหยื่อปลอมใช่ไหม
อย่าปลอมอย่าปลอมเลือกสีเลือกสี
นี่ครับมันจะบุ้งวับปุ๊บวับปุ๊บวับมา ถ้าเรียกเขาเรียกเป็นปลาเขาเรียกว่าปลาอะไรวะเนี่ยบิ๊ก
ปลาจิ๋ว
ปลาปลอม
กูรู้ว่าปลาปลอมไอสัตว์ถ้าเป็นปลา
อ๋อ
มันมีปลาชนิดนี้อยู่บนโลกด้วยเหรอวะ
นี่มันทำมาจากนี่ครับปลาคนละอย่างอันนี้ปลาที่แบบจะมีตุ่มๆไงอย่างเงี้ยที่เราเคยกินปลาตัวเล็กๆอ่ะ
พี่หัน
ที่มันจะมีตุ่มๆเห็นไหมเติ้ล
อืม
เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูแล้วกันเติ้ลถือไฟนะ
มัน คล้ายๆปลาทูน่าเอ้ยปลาสดีนเลยพี่
เออปลาสลิดไม่ใช่ปลาสลิดใหญ่กว่านี้
คล้ายๆปลาซิวอ่ะปลาซิวควายอ่ะ
ตัวเล็กอะตัวเล็กที่แบบมันมีตุ่มๆเต็มตัวตุ่มๆจุดๆสีดำๆเงี้ยบอสเห็นปะนี่ใช้เหยื่อปลอมตกหมึกนะครับ เออนิ้วสวยเนาะเกินไปเลย
เออเดี๋ยว ใจเย็น
บิ๊กมองเลย
<laughs>
อย่านะ
อันนี้
หลายบาทนะ
มาเราดูปลาตัวหนึ่งกันวันนี้เราจะมา unbox ของนะครับผม
อันบอก
นี่ปลานี่จะมันนี่ไม่เหมือนกันนะ
หัวค่ำเฮียหัวจะหัวเช้าแล้วเนี่ย
นี่เห็นไหม เฮ้ยเหมือนกันอยู่นะแต่แค่คนละลาย อย่าดึงนะดึงนี่นิ้วพังนะนี่พี่ ดูวันนี้ได้สักตัวหรือเปล่านะแต่บอกว่า ถ้าได้ปั๊บโบ๊ทจะกินเลย
ซาชิมิ
โบ๊ทจะกินเลยแบบสดๆไม่มีซาชิมิอะไรนะ สดๆมึงอ่ะ
ใครแดกสดๆมึงปัญญาอ่อนนะไอสัตว์
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหนตัวไหน
มึงก็กินสดๆบ้างสดๆเขาเรียกซาชิมิ
สดๆไงแต่ว่ากูก็ต้องหั่นก่อนเนี่ยชิ้นใหญ่เกินไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่มีมีดมึงกัดไปเลยเอาเหมือนพี่หม่อมถนัดแดกอ่ะ
แต่อย่างนั้นเขายังจิ้มไงกูไม่มีน้ำจิ้มเหี้ยเลย
เอ้ยกินสดๆไปเล
ไม่ได้มันคาวไอ้สัตว์
ย โอ้คาวอะไรหมึกสดเขาไม่คาว
แล้วมึงแดกก่อน
มึงกินกูไม่กิน
แล้วกูกินตามเออนั่นแหละไม่ได้เหมือนกัน
นี่เหี้ยเห็นปะเต้นแม่งกะโหลกนะ
อืม
บอกว่าจะกินสดๆ
กินสดไงเอามีดหั่นก่อน
โอ้
เออเอา
มึงก็กัดไปต่างเลยกัดเป็นคำๆไปดิ
ไม่ได้มันโอ้โหมึงคิดดูมึงงับไปทีนึงเงี้ยแม่งดูดคอหอยมึงขาดเลยพุ่งเนื้อแตก
หยุดคอหอยมึงก็กัดตรงตูดมันดิ โอ้
โอ้
กูบอกเลยให้เอามีดมาให้เอามีดมามึงก็ไม่เอามีดมากันมีมีดอยู่ใต้เบาะไปเอามาดิ
เลิกเงียบ
สนิมแดก
กูให้มึงเลือกจะใช้ฟันกัดหรือใช้มีดนารูโตะ
ไอ้มี กุญแจ
เอ
มีกุญแจ
โอ้โห
อมีกุญแจก็ได้
บัตรทยักไอ้เหี้ย
ไอ้มีกุญแจไม่บาดทะยักนะให้มึงเลือก
ตายเลยไอ้สัตว์
มึงจะมีดนารูโตะหรือจะมีกุญแจ
อ่ะไปครับเสร็จหนึ่งอัน
ตกให้ได้ก่อน
ไอ้เหี้ยอย่าให้มันเหวี่ยงไอ้เหี้ยบดอะสัตว์เหวี่ยงที่เกี่ยวหูพวกเราเนี่ย
อ่ะ
ดูว่าพอเหวี่ยงก็ดูข้างหลังด้วย เดี๋ยวก็เปิดเป็นใช่ไหม
เปิดเป็น
ให้ถามเขา
ไป
เนี่ยเปิดเนี่ย อันนี้เรานิวคัมเอ็น
เออ
ก็เตียง
ไป ร้อยเกี่ยวหัวไอ้เหี้ยเติ้ล
ปั๊บแล้วก็ปิด
รับ1 2 3อันนี้ปิดนี่ก่อน
หัวไม่ว่าอย่าเกี่ยวผมแล้วกัน
1 2 3นะแล้วค่อยๆหมุน หมุนไม่ได้เรื่อย
แต่เราไม่มีไฟเราเลยเสียเปรียบ
อุ๊ยไม่ติด
โอ้
เกี่ยวเอ็นยัง
เกี่ยวละ
ลุงถ่ายเอ้ยลุงตกเป็นใช่ไหมลุงไม่เอาหัวผมนะ
หัวกูอะไรสัตว์เอ้ย
มองไม่เห็น
โอ้ยกล้อง
มึงตกเป็นจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์
กูมองมุมอยู่มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ไม่อยากใส่รองเท้าเข้าไปเลย แม่งเปิดทราย
ข้าไม่ชอบสาย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันหยาบ
ทรายมันลวด
และล้วน
ไอ้บอสถอดรองเท้าไอ้บอส ไปถอดอย่างนี้เพื่อนรองเท้าอ่ะเดี๋ยวพังมันขาดนี่ถอดอย่างนี้เลยแล้วถอดเลย
ไม่อะไร
วางเน็ตด้วยนะ
นี่คือแลนด์มาร์คของเรา
อ้อเดียอ้อเดียให้ลูกกูลูกใคร
อ่า
รีแบมรีแบม
ก็ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หาดนะฮะ
ไม่เอาถังไปเหรอ
ฮาซากิ
ถ้าเราอยากรู้อ่ะถ้ามีปูอ่ะมีปูไม่มีปูอ่ะ
ไม่รู้
เคยจับไหมตอนเด็กอะลง
เคยดิหาดทรายมาก่อนนะไอสัตว์สร้างเวลาสร้างเขาเรียกอะไรปราสาททรายใช่ไหม
อืม
เวลากูขุดทรายกูก็เจอปูวิ่งออกมา
น้ำแม่งไปก่อน
เฮ้ยมันกูมีเรื่องเล่าเลยเกี่ยวกับปราสาททรายตอนเด็กๆกูชอบสร้างปราสาททรายมากเลยกูมีเครื่องมือนั่นน่ะไอเขาเรียกอะไรซ่อมอ่ะ
อืม อ่า
ซ่อมกับที่โกยที่กลักที่อะไรฮะ
อืม
แล้วทีเนี้ยกูจำได้ว่ากูสร้างมันเป็นปราสาทเลยเว้ยเป็นสี่เหลี่ยมๆนะเป็น tower อะเสร็จปุ๊บเว้ยแม่งมีเด็กคนหนึ่งเว้ยไม่รู้ใครจากไหนอ่ะแม่งเดินมาพี่สวยจังเลยอย่างเงี้ยกูว่าโอเคครับก็สวยก็สวยไหมสวยไหมกูก็ชมอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
เสร็จปุ๊บยันแม่แม่งเดินมาเหยียบปุ๊บโอ้โหฝันสลายเลยอย่างเหี้ยคือกูว่าแบบคนที่แม่งสร้างปราสาททรายคนที่แบบตอนเด็กๆชอบสร้างปราสาททรายต้องเคยเจออะไรแบบกูแน่นอน
อืมพี่สวยจังพี่สวยจัง
แบบเด็กผ่านมาเตะอย่างเงี้ยเด็กผ่านมาเหยียบอย่างเงี้ยมันต้องมีอ่ะมันต้องมีแน่ๆกูว่าไม่ใช่กูคนเดียว
เจอฝูงละฝูงอยู่
แต่ปัญหาคือเราต้องมีที่ขุด
เนี่ยอันนี้คือรูใหญ่มาก
อย่าให้โบ๊ทขุดโชว์เพราะโบ๊ทเนี่ยเคยไปก่อปราสาททรายตอนเด็กมาก่อน
เฮ้ยกูใช้ซ่อม
โบ๊ ทจะรู้วิธีขุดไปเพื่อนลุยเอาของวาง
โตการขุดยังไง
นี่บอกน้องๆนี่ก็ต้นไม้ใกล้ที่เปิดไฟให้ดูว่าเนี่ยถ้ามันเป็นปูสมัยก่อนอ่ะพี่อยู่นาเว้ยอยู่นามาก่อนเว้ยเสร็จแล้วอ่ะเวลากูหาปูนามันจะเป็นอย่างนี้เว้ยคุยๆอย่างนี้เนี่ยต้นมาดูใกล้เลยเห็นอยู่คุยๆอย่างเงี้ยเห็นปะ
แล้วพอกูขุด เออ
เนี่ยกูคุยปู แล้วปูมันอยู่ในรูนี่อย่างนี้เพื่อนขุดเลย
นี่มึงหันมาดูหลุมนี้หลุมนี้
เอาหลุมนี้นะ
นี่มึงดู
ลุงเลย
หลุมที่มีมันจะเป็นฟอง
อ่ะเราได้
อันนี้ไม่มีฟอง
ลอง
เราได้
อยากรู้ว่ามีอ่ะมันอันนี้อย่างเงี้
อันนี้เหรอ
ยคือมีปูถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย
อุ๊ยเอฟแม่
อะไร
จิ้มโดนที่อะไรแหลมๆสักอย่าง
ไปลงลุยต่อ
ไม่ยังเจ็บอะ
ลุยต่อ
ที่อะไรวะเปลือกหอยกูว่าอะไรสัตว์ไม่ยังคมอะ
ลุงลุยต่อเลย
ไอสัตว์เจ็บแป๊บนึง
เนี่ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีปูแล้วปูมันปีนออกแล้ว
ไอสัตว์แม่บาดดังจึ๊บเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มาสัตว์เคยปลาได้ไกลกว่ากันเลยเงี้ยเจอปูปลา
ตายด้วย
ตายนานแล้ว
ผมว่าไม่ดีแล้ว
นี่อีกตัวนึง
นี่ถ้ามีแผลไปเหวี่ยงมันอ่ะติดเต็มอ่ะ
โอเคจบคลิปเรื่องนี้ผมถือว่าวันนี้เฟลครับผมได้ปลากับปูอีกนิดหน่อยมานิดน้อยน้อยมาก เดี๋ยวเรารอไปทำภารกิจ ลุง
พี่ไม่จบกับโลอีกเหรอ
เวน
มะม่วง
ไอ้ปูเฮียมึงออกมาซะเอามาไอ้กูแดกซะ
นี่อะไรบอสดูเลย
มันไม่ใช่หรอกมันคือซากหอยเว้ยเห็นไหม
โอเค
มันจะ
มันของหอยมากกว่าโอเคผมภารกิจวันนี้ก็ถือว่าจบครับผมเราไม่ได้
ไม่ได้หมึกไม่ได้ปูด้วย
เรามาหาหมึกไงเราถึงได้ปลา กับปูตัวน้อยๆนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้ากันคลิปหน้าเราจะลงเรือตกหมึกกันนะครับแบบว่าเรากะได้หมึกจริงจังเลยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe และลืมติดตามช่องลุงโบ๊ทกับไอ้เติ้ลข้างล่างด้วยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ เหลือที่อะไรไม่ได้เว้ย เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย